เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในรายการ Red Enderman ที วี นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาดูความลับของเจ้าตัว M ตรงนี้ครับ เจ้าที่มันขึ้นว่า spawn เนี่ยพอเรากดเข้าไปมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเออเราจะมา ดูความลับของมันกันเลยครับ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับในรายการ Red Enderman ที วี นะครับสำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็จะมาบอกความลับ ของ เจ้า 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 ตัว M ครับนี่ครับพอกดเข้าไปที่ spawn ใช่ไหมครับ แต่เจ้า spawn มันจะเป็นอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ fireball อะ fireball อ๋ออย่างนี้นี่เอง fireball ฟลิวฟลิวฟลิว เดี๋ยวผมจะลองดูนะปลิวเออเอากดปลิวแน่ลอย อ๋อรอรอรอ X มันแป๊บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเค แล้วก็ตัวต่อไปเป็นเป็นเอาเป็นเอกบ้างดีกว่าอ่ะผมอยากได้เอกนะครับลองดูเอกสิ เอกมันคืออะไร อ๋อให้ปลาไข่ใช่ไหมปลาครับปลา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 นี่ครับ โอ้ สุดยอดมาก สปาอีกอันนึง พรามทีนทีอ๋อนี่ไงพรามทีนที ก็มันจะระเบิดนะครับกลัวเป็นอะไรที่มันมากนะครับผมก็อยากจะทดลองมานานแล้วอันนี้คืออะไรเนาะ อืมอันนี้คืออะไรเว้ย เฮ้อันนี้คืออะไรเว้ย เฮ้อันนี้คืออะไรเนาะ เอ๊ะ ล่องหนเหรอล่องหนหรือว่าอะไรเหรอพวก ล่องหนหรือว่าอะไรพวก ผมไม่เข้าใจครับถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับท่านผู้ชมจะเห็นนะครับมันคืออะไร นี่ครับตอนแรกพื้นมันไม่มีสีดำๆใช่ไหมเออพอผมกดเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นสีดำๆนะครับ โอเคพอผมกดเข้าไปมันก็จะเป็นสีดำๆนะครับมันเหมือนเงาอ่ะเออเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูอีก mod หนึ่งกันเลยนะครับอ่าเปิดอันนี้ด้วย อีก mod หนึ่งก็จะเป็นเข้าไปที่ spawn แล้วก็พลามิง พลามิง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  มันคืออะไรไหม มันคืออะไรผมไม่รู้ครับ ถ้าได้รู้เอาสปามา แหม มันให้ทำอะไรเว้ยมันให้ทำอะไรเว้ย ไม่รู้ครับช่างมัน ลองเอา snowball บ้างดิ snowball ป๊อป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 นี่ครับพอเราปาใส่ม้าม้าจะไม่เสียเลือด อ๋อเสียอยู่นี่นะ เมื่อเป็น snowball ที่แรงมากเลยนะครับเสียสอง แม่ม้าตายโอเคไปดูการทดลองต่อไปเลยนะครับก็ ไปไฟดิเฮ้ยเอาไฟ ไฟ ไฟบอลโอเค ไฟเป็นไฟบอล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 อะอะอะไรวะ อะไรวะใครทำอะไรฉันเอ้ยอะไรวะ ไอแชมไอแชมไอแชมตาย ก็ไปดูการทดลองต่อไปเลยดูก่อน เอาเลยดีเนาะเอาเลยดีเนาะ นี่ลองไปแล้วอันนี้อะ flying block อะ flying block เหรอมันคืออะไร flag you อ่ะมันคืออะไร flag you ผมไม่รู้ครับถ้าใครรู้ก็ คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะครับถ้าใครรู้นะ ไม่รู้ก็ไม่ต้องคอมเมนต์มานะครับ มาครับ มาครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถรถรถไฟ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 ไม่ไม่นี่นี่ สุดยอดอะรถไฟอะรถไฟเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าว เดี๋ยวผมจะมาทำเครื่องนึงให้ดูนะครับผมเคยฉายไปแล้วล่ะเนาะเออเนาะ ก็เครื่องนั่นแหละผมจะทำนะครับเฟี้ยวฟ้าวเฟี้ยวฟ้าวเราไม่ต้องใช้รางนะแต่ผมเอารางมาทำไมวะ ว้าเอาให้มันสูงๆเลยครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึงมันไม่ถึงว่ะมันไม่ถึงว่ะเอาถึงละเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับถ้าท่านผู้ชมใช้ mod อันนั้นอยู่นะครับให้กดเข้าไปใช้เลยครับ อ่าอย่างเช่นตอนนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมตัวมาหนึ่ง ก็ถ้าถ้าใครยังไม่ดูนะครับก็ไปดูเลยครับเดี๋ยวผมจะสอนอีกนะครับก็ ดูได้เลยครับคลิปนี้อ่าก็คลิปนี้ก็สั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับ โอเคแล้วก็เอามือมา โอเคพอกดขึ้นมาแล้วใช่ไหม ยัดต่อผิดป่าวะ อ๋อถูกแล้วเนี่ย แล้วจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ลง mod ครับนี่มา mod นี่ครับ เข้าไปที่ mod แล้วก็เอออินคลาฟกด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 ลงไปครับจิ้มที่บล็อกนี่มันก็จะมีบล็อกมาแล้วครับ สุดยอดอะสุดยอดอะลงได้อย่างรวดเร็วเลยครับ ผมจะกดหลายๆทีเลยนะครับดูซิมันจะเป็นยังไงไปดูกันนะครับ กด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 ดูซิมันจะเป็นยังไงทุบบล็อกนี้ทุบทุบ ดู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 นะครับดูนะครับ X มันเออเคลก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะครับ โอเคหมดแล้วใช่ไหมยังไม่หมดเนี่ย โอเค โอเคเอาเป็นว่ายังไงคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ซอมบี้มา
subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับอ้ายยยยทำไม รถไฟมันกระเด็นไปถึงนี่ได้วะ ผมสงสัยทำไมรถไฟมันเกิดโอ้โห ขนาดวันนี้พระจันทร์ไม่ เอ๊ะเต็มดวงได้หรอ อ่ะอ่ะไม่ว่าแล้วทำไมฟทำไมสลามถึงเกิด